สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสานสตูดิโอครับของยายแต่งครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศใหม่ๆครับอยู่ตั้งแต่ น้ำไห้น้ำสวนหลายมื้อนี้พามา พาพี่น้องมา ใส่ตุ่มกุ้งครับ มากับน้องซ้ายครับอนาคตยูทูบเบอร์ครับว่าสิเฮ็ด YouTube อยู่
ครับผมเอา
นี่แหละครับบรรยากาศก็ครึมๆครับครึมฟ้าครึมฝนมื้อนี้ อ่านี่พักกันไป ซื้อมาครับผม
ตุ่มเฮากับมีอยู่ยี่สิบหลังนะครับผม
นี่แหละครับ
ลักษณะตุ่มครับ ครับผม มีซีรูนะครับซีรูเข้า นี่เบิ้งเยียของเขาครับ เยียใส่กุ้งครับ
เอาเยื่อยังล่ะครับผม
หัวอาหารปลาดุกครับผมหัวอาหารปลาดุกกับห้ำครับหมักใส่กัน นี่ครับวิธีเขาสีใส่เข้ากับปั้น ปั้นอย่างที่ครับผม
อ๋อ กระหยอดใจกลางนะ
อย่างที่ เอาใส่ตุ่มนะครับ ตุ่มกับสีมีถุงครับผมดูตรงกลาง
ถุงใส่เหยื่อเนาะ
ใส่เงี้ยครับ ก็ใส่ถุงไป
ตรงปั้นใหญ่ปั้นนะบ่ครับ
ทำเหรียญสิบนะครับ
มันไกล
ทำบักทำประกอบครับผม
<laughs> ไกลเดือนสิบเลย
นะครับมันก็จะอยู่ลักษณะจังซี่ครับเฮีย
อ่า
จะอยู่จะอยู่หน้าหน้ารู้นี่ครับ
เพิ่นเพิ่นหมานนะครับพี่น้องมือเช้าเพิ่นมาใส่สิบเอ้ยสิบหลังเนาะ มือเช้าเพิ่นมาใส่สิบหลังครับเพิ่นได้กิโลกว่า
มือนี้บ่ฮู้ครับมือนี้
มือนี่กับมือวานกับคนละมือครับ
ครับมือนี้สิมานบ่ก็อีกเรื่องนึงครับ
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวขอเตรียม
นี่แหละครับ
เยียก่อนครับเอาเยียลงตุ่มก่อนครับผมเดี๋ยวขอไปเบิ่งวิธีใส่ครับ
อ่าครับผม ครับ
ครับผม
ไปครับผมไปเบิ่งวิธีการใส่กันครับ ก็จะเป็นหนองบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง หม่องที่ใส่นะครับผม ถ้าเป็นใส่เป็นแบบ ห่วยหนองที่มันก็สิใหญ่โพดเนาะ เพิ่นมีประสบการณ์ครับเพิ่นว่าเพิ่นใส่มาแล้ว
สามสิบสี่
<laughs> ประสบการณ์สองมือครับ
โอ้คุณมีกล้วยเนาะ
ยังไงเนาะบัดคือมีกล้วยอยู่กล้วยเล่นน้ำอยู่ ไปบักโชค มันได้มาได้กล้วยบุครับนี่ โอ้ยลืมใส่เกือบบูดมาพี่น้องเลย
ลูกบัวเนาะ
ลงมากันนะ พอดีมั้งตำนี่ พอดีบ่
ที่อยู่แต่ว่า บ่กล้าใส่เด้
จานขวยเหยียบบ่
โอ้ยเหยียบเอา
ครับผมมาเบิ่งวิธีการใส่ครับ ของน้องซ้ายครับ
ครับของเยก
อ่านี่ครับผม ใส่น้ำประมาณไหนเลยครับนี่ บอกพี่น้องคนนี้
ให้ ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
ให้มันเหลือข้างบนนะครับ กุ้งจึงมาตายครับ ลึกลึกกว่านิดหน่อยก็ได้ครับขอแค่บ่มิดครับผม
อย่าให้มีตุ่ม
แมนครับ
นี่แหละครับวิธีการใส่ของเพิ่น เอาใหม่ ประสบการณ์สองมือครับมือนี้มือที่สามของเพื่อน
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
อ่าถ้าถ้าใส่หม่องนี่พี่น้องหม่องนี่ควายมันสิยางครับ
หางก้อยครับ
หางควายครับผมก็เลยขยับมานี่ครับ ตามนี้แหละครับน้ำกะยาให้มันมิดตุ่มครับ เพิ่นเคยใส่อยู่กุดเนาะ
อืม
น้ำมิดบ่
มาเลยเนาะ
มิดกุ้งบ่เอ้ยมิดตุ่มบ่ไหม
มาเลยครับทำนี่ ทำนี่นะ
อ๋อทำนี้กันแต่ว่าเขาเจ้าของใส่ไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผม ก็ขอ ต่อไปใส่ให้มันเสร็จครับผม ก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับก็ ย่านแต่ควายย่านแต่ควายเพิ่นมา ลงครับผมเพราะว่ามัน นี่แหละครับอย่างที่เห็น ภูเขาฝูง ฝูงควายครับ พี่น้อง เต็มเลยครับ ก็เลยหาไม้มาปักไว้ครับเพื่อมัน สิหลบให้ จักสิหลบให้หรือว่าครับ คุณน้องชายเพิ่นก็ใส่อยู่พุ่นครับ เพิ่นย่านควายมาเหยียบของเพิ่น เนี่ยผมก็ใส่อยู่นี่นะครับผม มื้ออื่นเช้านะครับยังสิฮู้ว่าผลงานมันสิเป็นจังได ก็พยายามเอาไม้ครับมา ปักไว้ เพื่อมันเพื่อควายมันสิบ่ บ่เหยียบครับ มาอยากใส่ในป่าก็มันบ่เป็นตาใส่ครับกุ้งมันน่าจะเข้าฟังยามกลางคืน ก็เลยนี่แหละครับอย่างที่เห็นเลย อาจจะเสี่ยงกับฝูงควายนะครับแต่ก็ ถ้าเขาเจ้าถ้า ถ้าควายบ่เหยียบนะครับหรือ พวกที่คนที่มาเลี้ยงบ่เฮ็ดหยังก็ น่าจะบ่เป็นหยังนะครับคิดว่า นี่แหละครับจังมาลุ้นกันครับผมมื้ออื่นเช้า ว่าผลงานสิออกมาแนวใดเนี่ย ครับผมก็มาพากันมา ไอ้ยามตุ้มกุ้งครับ แต่เช้าๆพี่น้องเลยบ่เคยได้ตื่นแต่เช้าจักเที่ย มื้อนี้มาตื่นเช้าครับอากาศดีดี หนาวพร้อมครับมื้อนี้ นี่แหละครับมากับ น้องชายครับ
ครับผม ไปเบิ่งไปเบิ่งฟังก่อน
อ่าไปเบิ่งฟังเพิ่นก่อน ผมใจไว้บ่ฮู้ว่าควายมันสิ <laughs> โดนแจ็คพอตเบา ได้เป็นควายเหยียบอยู่
บ่เหยียบนะยังอยู่นะ
แต่ว่าก็เห็นต้นไม้ที่เสียบไว้ ยังอยู่คือเก่าอยู่
โอ้บักหอยลายเลยครับน้อง ไปเฮ็ดก้อยบักหอยนี่โอ้ยขาดแน่นอน
ไปไปเบิ่งกันครับผม มาครับผม
เอาหลังแรกครับผม
เบิ่งหลังแรกครับ
ใส่หอยเก่าร้านมีกุ้งหมดเนาะ โอ้โหหมันนะครับหมันนะครับหมันอยู่
ได้ละ โอ้
ประมาณเก็บถ้วยครับผมหลังนี่ เก็บถ้วยครับพี่น้องหลังนี่ ว่าหลังนี่ครับ
โอ้คือพาลงคือพากันลงน้ำแต่เช้าแต่เนาะ
โอ้หนาวหนาวหนาว
ไกลบ่นี่ อ๋อคุณบ่ ว้ายน้ำเลิกครับพี่น้อง <laughs> เพียงแอวยังอะไรดี
โอ้ หลังนี่
ฮะ โอ้
โอ้หลังนี่แจ็คพอตครับ ถ้วยนึง ถ้วยนึงได้
เดี๋ยวขึ้นเบื้องเถิงขึ้นเบื้องเถิงดีกว่าครับ
ขึ้นไปพุ่น
โอ้ หายไปถึงหน้าปะ
เออ หลังอีกสองหลัง โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันครับมันมันมัน
อุ้ยอุ้ย พากันลุยน้ำแต่เด็กเนาะบัดครับ
ครับผมมามา หลังนี้ผมมีกุ้งพอตัว
ฟ้าวบ่หลังนี่
ฟ้าวครับมีพวกหอยสองหน่วย
ฮะ <laughs> หลังที่บ่มีหยังก็บ่มีหยังอยู่ดีตอนนี้
เออ ผมมีเลย มาใส่ฟังด้วยกันครับไป ไปหลังคุณครับ
เออ
ใส่เลยโคตรเหรอวะมันท่วมมันนี่
นี่ครับอีกหลังหนึ่งคุณ จริงเพ่งปะ เบาวะ
เบาว่ามี
ฮะเบาวิวเลย
แสดงว่ากุ้งอยู่โซนนั่น
กุ้งอยู่หันมั้ง
แมน มาครับ แล้วผมเดี๋ยวไปเบิ่งของ ของเจ้าของเพื่อนบ้านนี่ครับ
เจ้าของนี่แหละ โอ
ให้เตี้ยตัดไปเลย
้ย อะไรอะ
ครับ ที่
โอ้
หลังถือกระถือกันมา มันก็ หลังมาถือกระบยโต
ใส่ตัวไหนถือ
นี่ดิ
หุ่นหุ่นพี่น้อง
ตอนถ้วยนึงนี่นะ
โอ้ย
หักหักแหงดังถือก
หลังมาถือ
กระดังมาถือก
นี่ครับหลังมาถือ
นี่หลังมาถือกนี่ประตูนี่
ไปเปิดเบิ่งกันนะเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะ
อ่าเบิ้งเบิ้งอย่างนี้ครับ นี่ครับ
มันถ่ายไก่มันซูมเลยมันซูมแฮง กูพี่น้อง เยี่ยจนเบิดเลยอ่ะ
บอกระซันบอกท่านนี่
อ๋อ ไปครับไปเบิ่ง
ไปครับผม
หลังต่อไปเลยครับ
ครับผม
มีบ่น้อพี่น้อง
ของตัวเอง
ควายแห่งลงเล่นนี่ครับ เบาวิว
อุ้ยปลาไหลเข่า
ฮะ
ปลาไหลเข่าครับโอ้
เอียนเข้าวะ
หุ่นหมัน โอ้ปลาไหลเข่าครับ
เอา เอียนเขาไปหยังเขามากินกุ้ง
เขามากินเงี้ยกุ้งนี่เด้อ
แม่นบ่
กินทั้งกุ้งกินทั้งเงี้ย
กินกุ้งเบิดล่ะโอ้
โอ้
ไปเอาไปกัน
สวยครับสวยรังนี่มาให้เข่าตัวใหญ่ โอ้ม
นะครับหลังถัดไป
หลังสองครับ
หลังที่สอง
แต่พอได้อยู่ครับ โตบ่สวยเป็นไหน
มันเหม็นควายมันเหม็นขี้ควายวะเหม็นควายนอนน้ำเนาะ
เนี่ย
ปลาน่าจะอยู่ฟังเอ้ยกุ้งน่าจะอยู่ฟังกูเนาะ
ปลามันเป็นหม่องวะ
มันมันจะเตา
หน่อย ไป โอ้ยเด็กเลย
นี่บ่ทางนี่บ่บ่สู่ทางกูว่าเบิ่งทรง หนักวะ
บ่หัวหารก็ยังต้องหัวหารเก่าอยู่ กุ้งพอโต
เอ้า <laughs>
ใส่กวางกันไว้มองหันเลย
แม่นอยู่เนาะ
โอ้ยกุ้งพอโตมันจะแม่งตั้งเตาครับ
<laughs>
หลังบ่มีกับบ่มีอาศัยอีหลี ยังมองเหรอ
เต็มปะเต็มปะ
บ่เดี๋ยว แต่ละกุ้ง
เฮ็ดอิหยัง
เหยียบ
ฮะ
เหยียบ เท่เลย
<laughs> ขวาเหยียบ
เออ
<laughs>
ยังเลย
โอ้ยเสียทรงเลยครับพี่น้อง
กุ้งกับบ่มีเพราะว่าตู่
มันถือเหยียบไปตั้งแต่ตอนบนนะ
เออ
บ่ได้หยังกันไว้ เขาเห็นว่าอยู่ใส่ ว่าใส่ในป่าอยู่
แต่มันเตาครับปล่อยปล่อยมันเตา มีกุ้งอีกแล้ว ทำไมสักเตา
เตานี่หว่าฟังนี่ มันมันหกบ่
บ่ฮู้ ก็เป็นตะยูอยู่ด้วยกุ้ง
หก ไปลุ้นกันต่อครับ
เตา เตาเตาปล่อยครับเตา ปล่อยไป อ่าครับเบื้องหลังนี่เลยครับ
เป็นตะมีหลังนี่ก็ได้
เบาเยิงเลย
<laughs> เบาเวิงวะ
เออ กุ้งพอโต
<laughs> โอ้ แปลว่ากุ้งอยู่โซนโน่น
แม่น ไปครับ รอครับ
ถือเหยียบบ่นี่
หัวน้องจะถือนี่บ่ โอ้หนักหนัก
นี่วะ
บ่มี
บ่แม่นฟางกุ้งเนาะเพิ่งทรง ไปเอามา
ไปเรื่องของสองลังเนี่ย
น่าจะ บ่ต่างกันนะฟังนี่ ถ้าถ้าเป็นคือเป็นนี่ครับ
โอ้มี
แปลว่าบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับอันนี้แหละน่าจะเกี่ยวกับฟังเนาะ
มันเป็นหมั่งอยู่บ่อยู่
อืม อ๋อแล้วบ่ได้ตามไปด้วยครับ ถ่ายทางไกลเลย ยังอีกหลังหนึ่งที่น้ำปะ
เหยียดปลานี้บน
บ่มี
หาตัว
<laughs>
ขนาดเหยียดปลาแบบเนาะ แม่นบ่
เป็นเป็นตามีเนาะ
ตัวนี้ กุ้งไปกวางก็พุ่นเนาะ
กุ้งไปกองอยู่ฟังมันเหรอ
ฟาวฟาวฟาวเห็นสองหลังเลย
หรือไปอยู่โซนพุ่นครับพี่น้อง โอ้โซนพุ่น แปลว่ากุ้งสิอยู่โซนพุ่นเนาะ เมื่อเมื่อนั้นมาใส่ก็ได้อยู่โซนนั่นบ่
ให้อยู่ที่ห้องนั่นน่ะ จะได้กลับไปใส่ไงแต่ไม่ไปใส่หันมันที่อะไรเลย
ยังที่บ่ได้เลยเนาะ
ใครอยู่กลับไปใส่ไปหันสองหลัง
อย่างเนาะครับมันหมาเห็นอย่างอ้วน
เห็นหนูด้วยวานในหนู
หนูหรืออย่างเนาะนี่ ปักโชคครับโชคไล่ <laughs> ก็ ถือว่า สอบบ่สอบบ่ผ่านครับเพราะว่ากุ้งก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ คิดว่ามันมันสิมีครับเพราะว่า น้องเพิ่นว่ามันเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ใส่เอ้ยเมื่อก่อนนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ ก็เลยพากันมาใส่ฝั่งนี้ สรุปก็คือ ตามระเบียบครับแฮว แต่ว่าเพิ่นยังได้อยู่เพิ่นสองสองหลังนี่ครับอยู่ แต่ว่าอยู่ฝั่งนี้ก็ เรียบร้อยดีครับผมเงียบสงบ
สะอาด
ก็ มีอยู่หั่นนะครับได้เอียน ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ เขาไปกินกุ้งเนาะเบิ่งทรงเนาะ
โอเคครับผม
ไปครับผมไปยามต่อครับบ่ทันแล้วอยู่ เพิ่นพยายามผู้เดียวครับพอดีลงไปน้ำเพิ่นเพราะว่ามัน ขี้ตมมันหลายครับ ย่างยาก นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ฮะ เอา เกี่ยวกับวันวันพระวะเนาะ <laughs> อย่าเฝ้าให้เบิ่งเบิ่งให้ครบก่อนอย่าเฝ้าว่าอย่าเฝ้าว่าบ่มี อ่ะครับเพิ่นขึ้นมาแล้ว มาเบิ่งกันครับผมผลงานมัน เอามันก็ดีกว่าอยู่หั่นนี่ว่า
ได้ถือเก็บทุกหลังครับ
ดีกว่าดีกว่า
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้มาก
อืมบ่ได้บ่ได้เป็นทีละเยอะๆนะแต่ก็ได้ทุกอันอะ
แล้วก็ได้ ทุกหลังครับ
แมนแมน โอ้ยได้ทุกหลังครับพี่น้องคุณนะ มันคือตายเหรอ
งานก็ตายงานก็ตาย
อืม มันมันอยู่น้ำขี้ควายไหม
ไปครับผม
นี่ครับผลงานมือนี้ ก็ถือว่า บ่ถึงกับผ่านครับ
มาระดับกลาง
<laughs> อาจจะเป็นวันพระน้ำก็ได้
โอเคครับผม
<laughs> ครับผมครับพ้อกันอยู่บ้านแล้วครับวันนี้ไปหากินข้าวกินน้ำกันครับ
ครับผม
ถ้ามาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้ำเนี่ยมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ